Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
It is always a joy for us to bring the truths of the gospel to you every day.
เป็นความชื่นชมยินดีของเราอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ที่มีโอกาสได้นำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับทุกๆคนทุกๆวันเลย
If you have been blessed by these videos,
ถ้ามีใครก็ตามนะครับ ที่ได้รับพระพรผ่านทางการสอนนี้
please don't forget to send us your testimonies.
ยังไงก็อย่าลืมเล่าคำพยานของคุณให้เราฟังบ้างนะครับ
And so every week we are following a theme.
ทุกๆอาทิตย์นะครับ เราก็จะมีหัวข้อประจำอาทิตย์
And this week we're gonna talk about the power of the blood of Jesus.
และภายในทั้งอาทิตย์นี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับพลังของพระโลหิตของพระเยซู
You know, it is really a central theme of the gospel of Jesus Christ.
เพราะถือว่าเป็นใจความสำคัญมากๆเลยนะครับ สำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
From the very beginning of the Bible,
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของพระคัมภีร์
you see that blood was involved in the, in the redemption and forgiveness of man's sins.
คุณก็จะเห็นว่ามีเรื่องของเลือดนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่และการที่ได้รับการอภัยสำหรับความบาปของมนุษย์
Which was really a symbol of what Jesus would do for us at the cross.
ซึ่งถือว่ามันเป็นเครื่องหมายที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับเราบนกางเขน
Of course, in the Old Testament, the blood of animals could cover their sins only for a short period of time.
แน่นอนนะคะว่าในพันธสัญญาเดิมนั้นเนี่ยเลือดของสัตว์สามารถที่จะปกปิดความบาปของมนุษย์ได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง
So in the Old Covenant, redemption was not perfect.
ดังนั้นในพันธสัญญาเดิมนะครับ การไถ่ตรงนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ
But now in the New Covenant, we have a perfect redemption
แต่ในปัจจุบันนี้เองเราได้มีการไถ่ที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้ว
because we're not redeemed by the blood of animals, but by the blood of the Son of God, Jesus Christ Himself.
เพราะว่าเราเองไม่ได้รับการไถ่บาปด้วยเลือดของสัตว์นะครับ แต่เป็นเลือดของพระเยซูคริสต์เองเลย
And when our faith is founded on the blood of Jesus Christ,
ดังนั้นเมื่อความเชื่อของเราอยู่บนพื้นฐานเกี่ยวกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
we'll have a strong faith.
เราก็จะเห็นความเชื่อที่เข้มแข็ง
We'll see the love of God. We'll see the goodness of God.
จะทำให้เราได้เห็นทั้งความรักและความดีของ พระเจ้า
So I believe it's very important for us to have a deep revelation of the power of the blood of Jesus.
ผมเชื่อว่าจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่เราควรจะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
So this whole week, we're gonna look at the blood of Jesus, uh, through a diff- different aspects.
ดังนั้นในอาทิตย์นี้นะครับ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของเลือดของพระเยซูคริสต์นะครับในหลายๆมุม
And I, and I believe this will bless you
และผมเชื่อนะครับว่าความจริงตรงนี้จะเป็นพระพรกับ คุณ
and will strengthen your faith.
และจะทำให้ความเชื่อของคุณเข้มแข็งมาก ขึ้น
Well, let's look at a key scripture today.
ก็ให้เรามาดูจากข้อพระคัมภีร์หลักด้วยกันในวันนี้ก่อนนะครับ
In Hebrews chapter nine, verse twelve.
ในฮีบรูนะครับ บทที่เก้าข้อสิบสอง
It says, He entered once for all into the holy place, places, not by means of the blood of goats and calves, but by the means of his own blood, thus securing an eternal redemption.
พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปและทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์
So here, there is a compar- comparison being made
จากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น
between the old covenant and the new covenant.
ระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่
In, in the old covenant, they used the blood of goats and calves for temporary forgiveness and redemption.
ในพันธสัญญาเดิมนั้นเขาได้ใช้เลือดของแพะแล้วก็เลือดของลูกวัวนะครับเพื่อจะเป็นการไถ่บาปในระยะสั้นๆเท่านั้นเอง
But in the new covenant,
แต่ในพันธสัญญาใหม่นี้
Jesus entered the real Holy of Holies
พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้าไปในอภิสุทธิสถาน
by means of his own perfect blood.
โดยการนำเลือดที่สมบูรณ์แบบของพระองค์เข้าไป
And because of this, he has secured, the Bible says here, an eternal redemption for us.
และเป็นเพราะพระองค์ได้ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปทรงสำเร็จการไถ่บาปสำหรับเราชั่วนิรันดร์เลยนะ ครับ
You know, one thing we need to see from this verse is this:
อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเห็นจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
that there is no redemption without the blood of Jesus.
มันจะไม่มีการไถ่บาปชั่วนิรันดร์เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
Which means that because Jesus shed his blood at the cross for us,
ซึ่งหมายความว่าเป็นเพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงหลั่งเลือดของพระองค์บนกางเขนนั้นเพื่อเรา
now we have been redeemed, not just for a short time, but eternally.
ตอนนี้เราจึงได้รับการไถ่แล้วนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ตลอดไปชั่วนิรันดร์
So we look at the first aspect of the power of the blood of Jesus today.
วันนี้เราจะมาดูในตอนแรกกันก่อนนะครับเกี่ยวกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
And it is this:
แล้วก็
we are forgiven through the blood of Jesus.
ในตอนแรกอันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราได้รับการอภัยแล้วโดยผ่านทางพระโลหิตของพระเยซู
We are forgiven through the blood of Jesus.
เราได้รับการอภัยแล้วโดยผ่านทางพระโลหิตของพระ เยซู
You know, you need to be conscious of this truth all the time.
คุณจำเป็นต้องมีจิตสำนึกถึงความจริงตรงนี้เอาไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ
That when Jesus shed his blood at the cross,
เพราะตอนที่พระเยซูคริสต์เองได้หลั่งเลือดของพระองค์บนกางเขน
he purchased perfect forgiveness for each one of us.
พระองค์ได้ทรงจ่ายราคาให้กับการอภัยบาปทั้งหมดของเราแต่ละคนเลย
We deserve the righteous wrath of God because all of us broke the law of God.
เพราะเราสมควรที่จะต้องรับความโกรธพระพิโรธทั้งหมดของพระเจ้าเป็นเพราะเรานั้นฝ่าฝืนกฎบัญญัติของพระองค์
And God is righteous. He cannot overlook sin.
และพระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมพระองค์ไม่สามารถจะมองข้ามความบาปไปเฉยๆ ได้
So as a righteous judge, he must punish sin.
ดังนั้นในฐานะของผู้พิพากษาที่ชอบธรรมพระองค์จำเป็นจะต้องจัดการกับความบาป
But at the same time, because of his mercy, because of his grace,
แต่ในเวลาเดียวกันเป็นเพราะพระคุณและความเมตตาของพระองค์
he allowed Jesus to take our place.
พระองค์จึงยอมให้พระเยซูเนี่ยมารับโทษแทน เรา
And Jesus gave his life, he shed his blood at the cross.
และพระเยซูจำเป็นต้องจ่ายราคาด้วยชีวิตของพระองค์หลั่งเลือดของพระองค์ออกมาบนกางเขน นั้น
And now we are forgiven by the righteous judge, by God, now and forevermore.
ตอนนี้เราจึงได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้าแล้วซึ่งเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมตั้งแต่นี้และตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์
You know, when you live with the consciousness of this truth,
เมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกของความจริงตรงนี้อยู่เสมอ
you'll experience what the Bible calls the joy of salvation.
คุณก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกว่าเป็นความชื่นชมยินดีแห่งความ รอด
You know, many Christians live with a guilt mindset.
มีคริสเตียนมากมายที่ดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกว่าตัวเองยังเป็นคนบาปอยู่
And they think that they have to do something for God to forgive them.
และเขาก็คิดว่าเขายังจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพระเจ้าจะได้ให้อภัยกับเขา
You know, sometimes we know about the blood of Jesus uh, mentally.
บางครั้งเราก็รู้เรื่องพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในลักษณะตามความคิดของเรา เท่านั้น
But we don't really have a deep heart revelation of the power of the blood of Jesus.
แต่เราเองไม่ได้รับการเปิดเผยสำแดงลึกๆจากภายในใจของเราเกี่ยวกับพลังของพระโลหิตพระเยซู
If you truly believe in the power of the blood of Jesus,
ถ้าคุณเชื่อในพลังของพระโลหิตพระเยซูจริงๆนะครับ
you'll have a forgiveness consciousness
คุณจะมีจิตสำนึกถึงการให้อภัยที่มาจาก พระเจ้า
that brings peace in your heart,
และมันจะทำให้เกิดสันติสุขขึ้นในใจ ของ คุณ
that gives you confidence in the presence of God.
ทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะมายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้เสมอ
And not only that, you'll get a greater revelation of God's love and God's goodness towards you.
และคุณจะอ่านและจะทำให้คุณเองเนี่ยได้รับการเปิดเผยความจริงอย่างลึกซึ้งในความดีและความรักที่พระเจ้ามีให้กับคุณด้วย
Remember that in Christianity, we're not forgiven because of our good works.
อย่าลืมนะคะว่าในการเป็นคริสเตียนเราไม่ได้รับการอภัยจากความบาปเป็นเพราะว่าความดีของตัวเราเอง
We are forgiven because Jesus shed his blood at the cross for us.
แต่เราได้รับการอภัยตรงนี้เป็นเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงจ่ายชดใช้ให้กับเราที่กางเขนนั้น
Now, you might think, as I've thought many times,
คุณเองอาจจะเคยคิดแบบนี้นะครับเหมือนที่ผมเองก็เคยคิดมาบ่อยๆ
why did God require blood for redemption?
ว่าทำไมการไถ่เนี่ยพระเจ้าถึงเรียกร้องว่าต้องมีเลือดออกมาด้วย
Why can't God just forgive us uh, without the blood of Jesus?
ทำไมพระเจ้าไม่สามารถให้อภัยเราได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพระโลหิตของพระเยซูล่ะ
And have you ever thought, why blood have to be involved?
คุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมมันจะต้องมีเรื่องของเลือดเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วย
Well, there is a reason God does not do things unnecessarily.
มันมีเหตุผลนะคะเพราะพระเจ้าเองไม่ทำอะไรแบบไร้สาระแน่นอน
Right? The answer is found in Leviticus
และคำตอบเนี่ยคุณก็จะพบได้จากในเลวีนิตินะครับ
chapter seventeen, verse eleven.
ในบทที่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สิบเอ็ด
It says, for the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you on the altar to make atonement for your souls, for it is the blood that makes atonement by the life.
เพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือดเราได้ให้เลือดแก่เจ้าเพื่อใช้บนแท่นเพื่อจะทำการลบมลทินบาปแห่งวิญญาณจิตของเจ้า เพราะว่าโลหิตเป็นสิ่งที่ทำการลบมลทินบาปด้วยชีวิตเป็นเหตุ
Now, there, the answer is right here.
คำตอบจริงๆมันอยู่ในข้อนี้เลยนะ ครับ
Notice this, the life of the flesh is in the blood.
ในข้อนี้บอกว่าเพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือด
So we see here that life is in the blood.
เราจึงได้เห็นว่าชีวิตเนี่ยอยู่ในเลือด
So to shed our blood, it means to shed or give away our life.
การที่เราต้องหลั่งเลือดออกมานั้นหมายความว่าเรายอมสละชีวิตของเรา
We all know that when something, uh, something happened, maybe an accident, and a lot of blood flows out of our body, we can die.
เรารู้ใช่ไหมครับว่าถ้ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอย่างเช่นอุบัติเหตุและถ้าเราเสียเลือดจำนวนมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียชีวิตลงได้
Because the natural life is in the blood. God designed it like that.
เพราะ เพราะว่าชีวิตในฝ่ายร่างกายของเราก็คืออยู่ในเลือดนะครับและพระเจ้าเองก็ได้ออกแบบเอาไว้แบบนี้ด้วย
You know, but in many religions, this truth, uh, this picture has been distorted.
แต่ว่าในหลายๆศาสนาภาพความจริงตรงนี้ก็ถูกบิดเบือนไป
Um, it's like they, they, they portray God as a bloodthirsty God.
เขาก็นำเสนอพระเจ้าหรือพระของเขาในลักษณะเป็นพระที่กระหายเลือด
There, in some religions, there are gods and goddesses, goddesses that drink the human blood.
เพราะว่าในบางศาสนาเขาก็จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เรียกว่าดื่มเลือดนะครับ
You know, that's a distortion of the true picture.
อันนี้ก็คือการบิดเบือนภาพที่ถูกต้อง
And our God does not drink blood.
แต่ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยไม่ได้กระหายเลือดนะ ครับ
But the reason blood is required for redemption
เหตุผลที่มีการเรียกร้องว่าจะต้องมีเรื่องของเลือดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการไถ่
is because sin requires judgment.
เพราะว่าเมื่อมีความบาปเกิดขึ้นจำเป็นจะต้องได้รับการ ลงโทษ
Or in other words, if there is sin, there must be judgment.
นั้นหมายความว่าเมื่อมีความบาปก็ต้องมีบทลงโทษตามมา
And judgment means there must be death.
แล้วถ้ามันมีบทลงโทษมันก็รวมไปถึงสิ่งที่เป็นความตายด้วย
And so, and so blood symbolizes death,
ดังนั้นเลือดก็เลยเป็นเครื่องหมายของความตาย
the giving of life.
คือการที่ยอมสละชีวิต
And that's why God required blood in the Old Testament and in the New Testament.
ในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่พระเจ้าก็เลยเรียกร้องว่าจะต้องมีเรื่องของเลือดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
And particularly an innoc- an innocent one dying for the guilty one.
และโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนที่บริสุทธิ์นะครับจะต้องมาตายแทนคนที่มีความผิด
Like, for example, in the Old Testament,
อย่างในพันธสัญญาเดิมนะครับ
the innocent animals would shed their blood. Their blood would be shed for the forgiveness of the guilty one.
สัตว์ที่มีความบริสุทธิ์นะครับไม่มีความผิดใดๆจำเป็นต้องยอมสละชีวิตของมันเพื่อคนที่มีความผิด
It's a picture of what Jesus has done for us.
และตรงนี้ก็เป็นภาพของสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับเรา
That Jesus, the innocent one, shed his blood and gave his life for all of us who are guilty before God.
พระเยซูซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดใดๆเลยนะครับยอมที่จะสละชีวิตของพระองค์เพื่อความผิดของเราเพื่อจะได้ไถ่เราจากทุกความผิดบาป
So the shedding of blood means the giving of life.
ดังนั้นการที่ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยสละเลือดของเขานั่นหมายความว่าเขายอมสละชีวิตด้วย
And that's what Jesus has done for us.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ยอมทำให้กับเรา
You know, remember this today.
วันนี้นะครับอยากจะให้คุณจำตรงนี้เอาไว้
That when God looks at you, He sees you forgiven.
ว่าเมื่อพระเจ้ามองเห็นคุณเนี่ยพระเจ้าเห็นว่าคุณเป็นผู้ได้รับการอภัยแล้ว
When God looks at you,
เมื่อพระเจ้ามองดูคุณ
you are guiltless before God's eyes.
คุณเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดใดๆในสายตาของพระเจ้า แล้ว
I mean, the Bible says you are innocent in the eyes of God.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าคุณเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วนะครับไร้มลทินเลยในสายตาของพระเจ้า
Now, many times it's hard for us to believe that.
แต่ว่าหลายๆครั้งมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเราที่เราจะเชื่อ ตาม นั้น
You know, how can a holy God see me innocent?
เราก็จะคิดว่าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะเห็นว่าฉันเป็นผู้ที่ไร้ความผิดได้ยังไงอ่ะ
That's because the power of the blood of Jesus is really, really powerful.
นั่นเป็นเพราะว่าพลังของพระโลหิตพระเยซูคริสต์มีพลังมหาศาลจริงๆเลือดของพระเยซูคริสต์นะ
The bu- blood of Jesus
ครับ
shed for us at the cross is a perfect price for our forgiveness.
ที่หลั่งออกมาเพื่อชดใช้ความบาปให้กับเรานั่นคือการอภัยความผิดบาปที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
So today, remember, you don't have to live with guilt in your heart.
แล้ววันนี้อยากจะให้คุณจำไว้นะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกผิดอยู่ในใจอีกต่อไป
You have been forgiven
เพราะคุณเองได้รับการอภัยแล้ว
now and forevermore.
ตั้งแต่วันนี้และตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
Every single day we need to remind ourselves
ทุกๆวันเราจำเป็นที่จะต้องคอยบอกกับตัวเองไว้ เสมอ
that because Jesus shed his blood at the cross for us,
ว่า เป็นเพราะพระเยซูคริสต์ยอมหลั่งเลือดของพระองค์บนกางเขนเพื่อฉัน
I stand forgiven before God.
วันนี้ฉันจึงยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าอย่างเป็นคนที่ได้รับการอภัยเรียบร้อยแล้ว
And when you believe right,
และเมื่อคุณเชื่ออย่างถูก ต้อง
you will live right.
คุณก็จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you for total and perfect forgiveness of all my sins.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการอภัยความบาปทั้งหมดในชีวิตของ ลูก
You have washed me.
พระองค์ได้ชำระ ลูก
You have cleansed me of all my past sins.
ได้ทำให้ลูกได้รับความสะอาดเรียบร้อยแล้วจากความบาปทั้งหมดของ ลูก
And I stand righteous today before you.
แล้ววันนี้ลูกยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์อย่างถูก ต้อง
I give you all the praise.
ลูกถวายคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, you have a great day today.
วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับ
We'll see you again soon.
แล้วเราก็จะพบกันใหม่นะครับ